ครอบครัวครู.เราดูแล บริษัททรัพย์ยั่งยืน เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัดร่วมกับสำนักงานสกสค.จังหวัดอุตรดิตถ์มอบกำลังใจให้ขวัญครูไทย และมอบเครื่องอุปโภคบริโภค เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลท่าปา อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ นายเรืองรวิศ พายุหะธรรมรงรัตน์ ผอ.สำนักงานสกสค.จังหวัดอุตรดิตถ์ประธานเปิดงานครอบครัวครู.เราดูแล พร้อมด้วยนางสาวเพ็ญภักดิ์ รีกระจ่าง ประธานบริษัททรัพย์ยั่งยืน เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด ซึ่งทางบริษัท ทรัพย์ยั่งยืน เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด ร่วมกับสำนักงานสกสค.จังหวัดอุตรดิตถ์มอบกำลังใจให้ขวัญครูไทยเคลื่อนที่และทีมพลังรักสหกรณ์มั่นคงนำโดยนายสุริยะอยู่สืบกรรมการเครือข่ายสกสค.จังหวัดอุตรดิตถ์และชมรมข้าราชการบำเหน็จบำนาญและลูกจ้างอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ ร่วมงานดังกล่าวนายเลืองรวิศ ผอ.สกสค.จังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าได้รับรายงานจากผลกระทบอุทกภัยของจังหวัดอุตรดิตถ์ เนื่องจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนในช่วงวันที่ 9 ตุลาคม เวลาประมาณ 05.00 น.ที่ผ่านมาส่งผลให้มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนสถานที่ราชการถนนหนทางและพื้นที่การเกษตรในพื้นที่ที่รับความเสียหายรวม 7 อำเภอ 17 ตำบล 45 หมู่บ้าน 2,152 ครัวเรือน ทางสกสค.ได้ร่วม กับเครือข่ายชปค.และชปส.ในแต่ละอำเภอทั้ง 9 อำเภอ และบริษัททรัพย์ยั่งยืนเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคมอบให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับเพื่อนครูและได้มอบในทุกๆอำเภอที่ผ่านมาอาทิอำเภอพิชัยอำเภอตอนไปเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม และวันนี้วันที่ 17 ตุลาคมได้มอบให้กับเพื่อนครูในอำเภอท่าปลาและจะมอบให้กับอำเภอฟากท่าและอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ในวันถัดไปทั้งนี้ชมรมข้าราชการบำเหน็จบำนาญอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้ร่วมกับสำนักงานสกสค.จังหวัดอุตรดิตถ์ จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลสุขมิตรจังหวัดสุพรรณบุรีมาให้บริการตรวจและคัดกรองดวงตาเกี่ยวกับโรคต้อกระจกและโรคต้อชนิดต่างๆให้กับข้าราชการประจำและข้าราชการบำนาญในเขตอำเภอท่าปาและอำเภอใกล้เคียงซึ่งงานดังกล่าวได้รับการสนับสนุนโดยทีมงานพลังรักสหกรณ์มั่นคงในครั้งนี้อีกด้วย
จากที่ฝนตกหนักเนื่องจาก ตกทั้งวันทั้งคืนของวันที่ 8 ที่ 9 ตุลาคม 2566 นะฮะที่ผ่านมาส่งผลกระทบให้น้ำป่าไหลหลาก ท่วมอำเภอต่างๆในจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน 8 อำเภอนะฮะก็ทำให้ประชากร ครอบครัวหลายๆครอบครัว ทั้งหมด 45 หมู่บ้านและก็ 2,152 ครอบครัวซึ่งได้รับ ผลกระทบอย่างหนัก ทาง เราสกสค.พร้อมด้วย บริษัท ทรัพย์ยั่งยืน เอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดแห่งประเทศไทย ซึ่งได้ทำ MOU ร่วมกันว่า ครอบครัวครูเราจะดูแลร่วมกัน อุตรดิตถ์เป็นจังหวัดหนึ่งที่ทางบริษัท ทรัพย์ยั่งยืนเอ็นเตอร์ไพรส์ได้ ให้ความสำคัญและก็จะเป็นต้นแบบในการดูแลชีวิตครูทุกคนทั้งอยู่ในราชการและเกษียณอายุแล้วนะฮะ ซึ่ง เราภารกิจเรา วันที่ 15 เราก็ได้ไปมอบทางอำเภอเมืองและก็อำเภอ ตรอนอำเภอพิชัยเรียบร้อยแล้วนะก็มี ผู้ประสบอุทกภัยอีกหลายอำเภอที่เราจะต้องไปดูแลเช่นอำเภอเมืองนะ250 ครอบครัว นะ11 หมู่บ้านอำเภอ น้ำปาด146 ครอบครัว นะอำเภอท่าปลาที่เราอยู่ตรงนี้วันนี้จะมาอยู่ประมาณ60นะ60 ครอบครัวซึ่งมาลับแลก็จะมีอยู่ 250 ครอบครัวนะ บ้านโคกซึ่งอยู่อีก200 โลอีก189 โลเนี่ยจะมีอยู่73 ครอบครัว ส่วนฟักท่าเราจะไป ในวันถัดไปนี้ก็จะมี 1,378 ครอบครัวนะซึ่งเราจะต้องไปดูแลทุกครอบครัวนะนี่คือภารกิจวันนี้เราได้มีโอกาสนะได้พบปะกับผู้ใหญ่ใจดีซึ่งทำ MOU กับสกสค.ของกระทรวงศึกษาธิการไว้นะเราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้จัดการนะประธานบริษัทนะท่านเป็นพักได้ ให้เกียรติมาแล้วก็ ทางทีมงานของบริษัท นะได้ร่วมกันแล้วเราจะ ไปทั่วประเทศหาก มีครูชีวิตครูที่เราจะต้องดูแลตอนนี้ไปทำภารกิจทางภาคใต้ในการสร้างงานสร้างอาชีพให้ครูวันที่ 4 นี้เราก็จะมีที่จังหวัดร้อยเอ็ดเราได้ไปร่วมแต่วันนี้ทางบริษัทได้ให้เกียรติ มาด้วยตนเองเลยนะประธานบริษัทได้มามอบให้พี่น้องนะของอำเภอท่าปลานะ60 กว่าครอบครัววันนี้ต้องขอขอบคุณทางบริษัทเป็นอย่างสูงยิ่งนะฮะที่ได้มาร่วม ครอบครัวครูเราดูแลครับผม
ประสิทธิ์ พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน